วิธีพูดกับแฟนให้กลับมารักกันมากขึ้น มันจะมีวิธีการพูดอีกครับ บอกได้เลยครับว่า คืออธิบายงี้ครูคมอยู่กับงานสถิติเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ตลอดเวลา มีประเทศไทยมีสถิติการหย่าร้างมากกว่า 100,000 เคส ทุกปี ไม่เคยลดลง อันนี้คือที่จดทะเบียนกันนะแล้วไปหย่ากันนะ ลองนึกดูถึงเคสที่เขาไม่ได้จดทะเบียนแล้วเลิกกันนะ เยอะกว่า 100,000 เคสเนี่ยไม่รู้กี่เท่ากัน และจากที่ครูคมเป็นที่ปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์มาสาเหตุหนึ่งที่มันเกิดคือการ แบ่งแยกครับ แบ่งแยกในเรื่องอะไรบ้างเขาจะคือ keyword ของคนที่หมดรักแล้วก็เลิกกันเนี่ย เช่น แม่ของคุณ แม่ของฉัน เงินของคุณ เงินของฉัน บ้านของคุณ บ้านของฉัน รถของคุณรถของฉัน คือมันผิดกฎของ psychology ทั้งหมดเลยครับ คือมันมีการแบ่งแยกกันของคุณของฉันของเธอของฉันของมึงของกูต่างๆพวกนี้ครับ วิธีการพูดกับแฟนให้เขากลับมารักมากขึ้นคือคุณต้องใช้คำว่าเราให้มันบ่อยที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เวลาที่คุยกับคู่รัก การที่คนคนหนึ่งเลือกที่จะตัดเราไปมันเป็นเพราะสมองของเขารู้สึกว่าเราไม่ใช่ส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา เพราะงั้นเนี่ย เราจะต้องพูด คำที่ทำให้สมองของเขารู้สึกว่าฉันคือส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะที่คุณไม่สามารถตัดขาดได้ มันเหมือนกับการที่เราอยากได้แฟนเก่ากลับมา ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะเราคิดและรู้สึกไปแล้วว่า แฟนเก่าคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา ที่เราอยากได้กลับมาและตัดไม่ขาด เพราะงั้นเนี่ยเวลาคุยกับคู่รักต้องใช้คำว่าเรา เท่านั้น อย่าใช้คำว่าของคุณของฉันของเธอของฉันพ่อเธอพ่อฉันแม่เธอแม่ฉัน บ้านเธอบ้านฉันรถเธอรถฉันเงินเธอเงินฉันคือมันมีการแบ่งแยก อะไรก็ตามแต่ที่มันมีการแบ่งแยกสมองจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะตัดก็ตัดได้เพราะไม่ได้คิดอะไร คือคุณต้องทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่าเราคืออันหนึ่งอันเดียวกัน คือการใช้คำว่าเราครับ ใช้คำว่าเราใส่ลงไปในประโยคที่จะสนทนากัน เราไปทานข้าวกันไหม เราไปดูหนังกันไหม เราไปเยี่ยมแม่กันไหม ให้ใช้คำว่าเราครับในความรักความสัมพันธ์อย่าใช้คำว่าของคุณกับของฉันเพราะมันทำให้อีกสมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่ามันมีการแบ่งแยก พอมันมีการแบ่งแยกสมองอีกฝ่ายก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีความผูกพันแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราใช้คำว่าเรากับเขาเนี่ยคือคุณใช้คำว่าเรากับเขาเนี่ย อีกฝ่ายจะรู้สึกผูกพันมากกว่า คำคำเดียว สามารถทำให้ความสัมพันธ์ พุ่งสูงขึ้นได้ทำให้ความรักพุ่งสูงขึ้นได้ แต่ผิดแค่คำเดียว ก็ทำให้ความสัมพันธ์ดิ่งลงเหวได้เช่นเดียวกันครับ บอกแล้วครับว่า ความรักความสัมพันธ์มันแปรผันตรงกับคำที่คุณพูดคำที่คุณโน้มน้าวใจอีกฝ่าย คำที่คุณทำให้อีกฝ่ายรู้สึกกับเรายังไง สาเหตุที่คนหมดรักแล้วตัดคุณได้ง่ายๆเพราะคุณไม่เคยทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่มันตัดกันไม่ขาด คุณไม่เคยใช้คำ keyword ที่ทำให้อีกฝ่ายผูกพันกับเรา
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่ nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ